สวัสดียามเช้าครับ เพื่อนเพื่อนทุกคน ตะวันกำลังโผล่ขึ้น สวยงามมากเลยครับพี่น้อง เป็นอะไรที่สวยงามมากมากเลยครับ ที่นี่พระประแดงนะครับผม สุขสวัสดิ์ 45 ครับ บรรยากาศรอบๆ ลมก็นิ่งวันนี้ อากาศรอบๆ ฟ้าก็สลัวสลัว อากาศรอบๆ ลมนิ่งมากวันนี้ นกกาก็ค่อนข้างเงียบหน่อยๆครับ นกกาก็ค่อนข้างเงียบ รถราก็ไม่ค่อยเห็นวิ่งหรอกครับวันนี้ รถราก็ไม่ค่อยเห็นวิ่ง รถราก็ไม่ค่อยเห็นวิ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับ ดูตะวัน เสียงนกอยู่ไกลๆ รอบๆบริเวณที่ทำงานนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถเขา ฮะ ยิ้มแน่ แน่นอนแท้
คนรูปหล่อกำลังตรวจพื้นที่
คนรูปหล่อกำลังตรวจพื้นที่ หันหน้าไม่ยิ้มใส่กล้องแน่ คนรูปหล่อกำลังตรวจพื้นที่ครับ
เนาะ เบียร์สองขวด
ขอบคุณอย่างมากมายเลยครับผม
โอนไปเมียหมดเลย เอาไว้นำเฮาก็บ่เหลือ จักสิไว้เฮ็ดหยัง
สุดยอดแล้ว
ยามบ่มีเฮาก็ขอเขา มันก็ให้ง่าย
สุดยอด สุดยอด
เอาไว้ก็บ่เหลือคือเก่าเนาะ
เนี่ยก็ดีใจแฮงเนาะ
เออ
โอ้ย 40,000
40,000
ยอด
เหลือตาหนึ่งผู้เดียวบ่ทันได้จ่าย
บ่
บ่ได้จ่ายหมดแล้ว
<laughs> สุดยอด
ตาหนึ่งวอบเด้อ
หลายปานใดรวม
ตาหนึ่ง 2,100
บ่ ได้หลายปานใดรวมยอด
50,000
50,000
54,000
เพิ่นให้บาทละ 500 บ่
นะ
บาทละ 500
เออ
บาทละ 500 ห้าหนึ่งเป็นห้า
ครับ แต่ค่ายืมค่ากู้นำเด้อ
เออ เออ
รอดตัวไป
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เฮ้ย มึงนี่จุ๊บเองเลย
ฮะ
ไม่จอบมึงเนี่ย เขาก็ถ่ายอยู่ กูเปิดกันอยู่
<laughs> เขากำลังยูทูบเบอร์อยู่ที่ พี่ไม่มีสิทธิ์ จะคิดไขว่คว้า คนทำไรนาไม่วินดามาการันตี หมดวาสนา เสียงนกร้องอยู่ไกลๆตะวันก็ขึ้นมามากแล้ว เดินขึ้นมามากแล้ว แค่นี้แหละครับพี่น้องบ๊ายบาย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  บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อ